สวัสดีค่ะ Eye Makeup วันนี้นะคะ เรามีแรงบันดาลใจมาจากสีของช่วงคริสต์มาสแล้วก็ช่วง New Year นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็รองพื้นเปลือกตาค่ะ
Need and I don't care about the presents underneath the Christmas tree.
จากนั้นนะคะ วันนี้เมย์จะใช้ palette ของ Chanel นะคะ เนื่องจากว่าเป็นสีสีที่พอดีกับช่วงเทศกาลพอดีนะคะ แต่ว่าสามารถใช้จาก palette อื่นที่มีสีใกล้เคียงกันนะคะ แต่งได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองเทียบกับสวอตตรงนี้ดูนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะใช้อายแชโดว์สีทองนะคะ ด้านบนในการลงให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความสว่าง แล้วก็เน้นสีเบสของเราให้ดูเด่นชัดขึ้น
Us is you, you, baby.
จากนั้นเมย์จะใช้สีแชมเปญที่ออกน้ำตาลนิดนึงนะคะ ในการคัดเบ้าบริเวณช่วงด้านนอก ปกติสีแชมเปญพวกนี้เราจะใช้ลงทั่วเปลือกตาได้ แต่ว่าเราลงสีทองทั่วเปลือกตาไปแล้ว เราก็สามารถใช้สีโทนน้ำตาลแบบนี้นะคะ คัดเบ้าได้
Want you for my own, more than you could ever.
จากนั้นนะคะเมย์จะใช้สีแดงเมทัลลิกนะคะ ซึ่งเป็นสี signature ของซีซั่นนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ใช้กับแปรงหัวดินสอนะคะ คัดเบ้าบริเวณด้านนอก โดยเน้นบริเวณด้านบนของเบ้าตานะคะ หรือว่าช่วง crease เนี่ยให้ดูเด่นชัดนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นสีแล้วก็เห็นการไล่สีอย่างชัดเจน จากนั้นก็ใช้แปรงขนฟูๆนะคะ เกลี่ย blend สีนะคะ ให้กลมกลืนแล้วก็ไม่มีรอยขอบชัดเจนค่ะ จากนั้นเมย์ใช้สีแดงนะคะ กับสีแชมเปญออกน้ำตาลนิดนึงนะคะ ผสมกันแล้วก็เขียนบริเวณขอบตาด้านนอกด้านล่างนะคะ เพื่อที่ว่าจะ define บริเวณขอบตาให้ชัดเจน จากนั้นจะใช้อายแชโดว์สีทองนั่นแหละ แตะบริเวณหัวตาด้านล่างนะคะ เพื่อในการให้ความสว่างกับดวงตา ไฮไลท์โหนกคิ้วนะคะ ด้วย shimmer สีชมพูนะคะ สว่างนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหัวตาด้านในนะคะ เพื่อเป็นการทำให้รอบดวงตาเนี่ยดูสดใสมากยิ่งขึ้น พอดีช่วงนี้ไม่อยู่ในช่วงเลี้ยงคิ้วพอดีนะคะ ความจริงถ้ากันคิ้วออกก็จะทำให้ตาดูสดใสมากกว่านี้ จากนั้นเมย์จะใช้ Pencil Liner นะคะ สีเขียวออกมอสมอสแบบนี้ ซึ่งเป็นสีที่ทำให้เมย์นึกถึงต้นคริสต์มาสนะคะ ก็เขียนเป็น liner นะคะ เขียนเส้นขอบตาด้านในนะคะ ทั้งบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ หนึ่งในสามของขอบตาด้านล่างนะคะ จากนั้นก็ดัดขนตาปัดมัสคาร่านะคะ
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing.
โดยมัสคาร่าที่เมย์จะใช้วันนี้นะคะ เป็นคู่หูดูโอที่เมย์ชอบมากๆนะคะ จากบูป้านะคะ แวมมัสคาร่า ตัวนี้จะช่วยความหนาแล้วก็ฟูเป็นตัวที่ประทับใจแล้วก็บังเอิญได้ลองชอบมากๆ
Place. Santa Claus will make me happy with the toy.
กับ L'Oreal โฟร์ ดี Architect นะคะ ตัวนี้ตัวประจำอยู่แล้วช่วยแยกเส้นนะคะ แล้วก็ให้ขนตาเนี่ยดูชัดขึ้น จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Eye Makeup ลุคนี้
Baby, all I want for Christmas Is you.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะสนุกกับช่วง Holiday แล้วก็ช่วงวันหยุดที่จะถึงนี้นะคะ อย่าลืมไปแต่งตามกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย